เคยกันไหมจ๊ะ เวลามีเพื่อนๆเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าเหลือเชื่อให้คุณฟัง แต่คุณคิดว่ามันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่แล้วเพื่อนคนนั้นก็ส่งรูปหรือวิดีโอให้คุณดู และมันก็ทำให้คุณประหลาดใจอย่างมาก นั่นคือวิดีโอที่คุณกำลังจะได้รับชมอยู่ในขณะนี้ บางครั้งหลายอย่างก็สับสนไปหมด และบางทีเราก็หายใจไม่ทั่วท้อง เมื่อได้เห็นและรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงจากปี สองพันสิบเอ็ด เหตุการณ์สึนามิในประเทศญี่ปุ่น จนถึงหมอกปริศนาไปจนถึงกลุ่มโคลนที่กลืนกินต้นไม้ และนี่คือ ห้า เหตุการณ์ที่คุณได้ดูแล้วคุณจะบอกว่ามันน่าเหลือเชื่อจริงๆ Oh so incredible เหตุการณ์สึนามิและแผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ในญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในความทรงจำ เหตุการณ์เริ่มต้นด้วยแผ่นดินไหวที่เกิดใต้ทะเล ซึ่งมีขนาด เก้าจุดหนึ่ง ริกเตอร์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด แผ่นดินไหวใช้เวลาเกิดขึ้นเพียง หก นาที แต่รู้สึกได้ทั้งทั่วภูมิภาค ตามที่เห็นได้จากภาพนี้ที่สนามบินเซนได หากคุณลองสังเกตดีๆ คุณจะเห็นได้ว่าตอนต้นของวิดีโอนั้น รันเวย์ยังคงเป็นปกติ แต่อย่างไรก็ตามใช้เวลาไม่นาน แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทร ทำให้เกิดสึนามิเป็นพื้นที่บริเวณกว้าง จนไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อย่างสิ้นเชิงแต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับสึนามิครั้งใหญ่นี้ ซึ่งชายฝั่งหันหน้าไปทางมหาสมุทรแปซิฟิก โดยมีคลื่นสูงกว่า หนึ่งร้อย ฟุต ในบางพื้นที่ที่มีสึนามิแฝงตัว เป็นระยะทางประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด ไมล์ของประเทศญี่ปุ่น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคน และอาคารจำนวนนับไม่ถ้วนถูกทำลายอย่างน่าสะเทือนใจและน่ากลัวที่สุดสำหรับวิดีโอนี้ก็คือคลื่นสึนามิที่พัดผ่านพื้นที่ทั้งหมดโดยรอบสนามบิน ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่นาที เมื่อรันเวย์ดูไม่แตกต่างจากมหาสมุทร ทุกคนในสนามบินก็ต่างกันบ่นว่าน่าเสียดายที่คนอื่นๆหลายพันคนไม่มีโอกาสได้เห็นด้วยตาของตัวเอง
わあ、木がみんな倒れてる。うわあ。
うわ、すごい津波だ。
すごい。えー、宮城県始まって以来じゃないですか。
あ
わあ、あんな。
あ、ああ、チリ地震よりひどいかな。
すごいです。
すごいですか？
宮城県始まって以来じゃないですか。
ああ、見えるね。うん。
チリ地震は。
หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังทำลายล้างอันมหาศาลของธรรมชาติกับสึนามิครั้งนี้ค่ะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่น่ากลัวของภัยสึนามิและคลื่นยักษ์ที่ทำลายล้างประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ในวิดีโอถัดไปจะแสดงให้เห็นถึงปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากโคลอมเบีย วิดีโอเริ่มต้นด้วยกล้องวิดีโอบันทึกภาพคนขับรถผ่านอุโมงค์และไม่นานก่อนหน้านี้ก็ได้พบเจอบางสิ่งแปลกๆทุกๆสองวินาที สังเกตหมอกหนาจะพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินและหายไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งออกไปนอกอุโมงค์ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งออกไปนอกอุโมงค์ เราจะเห็นได้ว่ามีปรากฏการณ์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องลึกลับที่แม้สำหรับนักวิทยาศาสตร์ แต่ในช่วงปลายก็มีคำตอบอธิบายที่พอจะเป็นไปได้บางอย่าง ที่พอจะสรุปให้เห็นได้ว่าปกติแล้วหมอกจะก่อตัวขึ้นเมื่อมีความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศ และจุดน้ำค้างที่น้อยกว่า สี่จุดห้า องศาฟาเรนไฮต์ ณ จุดนี้ไอน้ำจะควบแน่นเป็นหยดน้ำเหลวขนาดเล็กที่ยังคงอยู่และลอยอยู่กลางอากาศ เพื่ออธิบายได้ง่ายขึ้น คุณจะเห็นว่าวิดีโอนี้มีการเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศเล็กน้อย ทำให้จุดน้ำค้างค่อนข้างผันผวน มีแนวโน้มว่าจะมีการไล่ระดับอุณหภูมิเล็กน้อยภายในอุโมงค์ ทำให้อากาศที่ด้านบนของมันอุ่นกว่าอากาศเล็กน้อยที่ด้านล่าง ซึ่งอย่างไรก็ตามอธิบายเหตุผลเรื่องนี้ ใช้งานได้ก็ต่อเมื่อปลายทั้งสองข้างของอุโมงค์ยังคงเปิดอยู่ตามปกติ ซึ่งอาจไม่จำเป็นจะต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไป โดยสาเหตุที่แท้จริงอย่างหนึ่งที่แน่นอนก็คือการเปลี่ยนแปลงความดันบางอย่าง ซึ่งทำให้จุดน้ำค้างผันผวนจนถึงทุกวันนี้ปรากฏการณ์นี้ก็ยังคงเกิดขึ้น ซิงโฮเป็นเหตุการณ์ที่พบได้บ่อย ซึ่งมักจะเกิดขึ้นบนถนนหรือว่าใกล้ถนน และส่งผลให้แผ่นดินยุบเป็นโพรงที่อยู่ใต้พื้นผิว ในขณะที่คุณอาจจะเคยเห็นว่าเป็นหลุมบ่อเล็กๆ ในอดีตเราพนันได้เลยว่าคุณไม่เคยจะเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนยูคอนในรัฐลุยเซียนาเป็นสถานที่ยอดนิยมของบุคคลในท้องถิ่น วันหนึ่ง จอห์นบูเรได้จับตาดูสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่ง เขาได้เดินทางไปยังถ้ำ แล้วทันใดนั้นโดมเกลือใต้ดินก็ถล่มลงมา ทำให้เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ขึ้นตรงกลางโดยเป็นรูปตัวยู
Trees falling. Go on all in.
หลุมนั้นมันกลืนกินต้นไม้และสูบน้ำทั้งหมดในบริเวณใกล้เคียง คุณเชื่อหรือไม่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้น หลังจากนั้นในช่วงต้นเดือนมิถุนายนของปี สองพันสิบสอง ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่เริ่มสังเกตเห็นเหตุการณ์แปลกๆ พื้นดินสั่นสะเทือนบ่อยกว่าปกติ และฟองอากาศเริ่มออกจากน้ำ การสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐพบว่าการเพิ่มขึ้นของแผ่นดินไหวเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ แต่พวกเขาไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ ในที่สุดหลุมนั้นก็ก่อตัวขึ้นอีกในวันที่ สาม สิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด และบริเวณใกล้เคียงก็มักจะปรากฏเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆ หลายปีต่อมาผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็ยังไม่สามารถอยู่ใกล้ๆได้ ในความเป็นจริงแล้ว ทิมเมอร์ฟีจากมหาสมุทรแอตแลนติกเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นภัยพิบัติทางอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อนแม้กระทั่งหลังจากหลุมจมที่หนึ่ง ดูเหมือนว่ามันจะยังคงขยายขนาดอย่างต่อเนื่อง ในช่วงแรกหลุมบ่อนี้กินพื้นที่ประมาณ สองจุดห้า เอเคอร์ และในสองปีต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง ก็กินพื้นที่เพิ่มเติม ซึ่งได้ถูกกลืนกินไปถึง ยี่สิบหก เอเคอร์ และไม่มีสาเหตุที่อธิบายได้ชัดเจนว่าสิ่งต่างๆจะกลับมาเป็นปกติหรือไม่ มาดูเหตุการณ์ต่อมา คุณเคยเห็นการรื้อถอนอาคารก่อนที่ผู้เชี่ยวชาญจะใช้วัตถุระเบิดเพื่อทำลายอาคารเก่าเพื่อหาทางพัฒนาใหม่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านการรื้อถอนยังใช้วัตถุระเบิดในรูปแบบต่างๆที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน วันนี้เรามาดูกันเลย ว้าว เราจะนำเสนอให้คุณได้เห็นเกี่ยวกับการระเบิดด้วยหิน มันเป็นการทำลายล้างประเภทหนึ่งที่ระเบิดด้วยหิน ซึ่งมีการใช้งานจริงอย่างแพร่หลาย อย่างเช่นในวิดีโอนี้ในช่วงปี สองพันสิบหก ไดคอนได้รับการว่าจ้างให้ขุดเจาะพื้นที่และเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยสำหรับการวางระบบข่าวไพป์ไลน์ แอตลาส สำหรับการวางระบบข่าวไปป์ไลน์แอตลาส มาดูกันอีกมุมหนึ่งจากท่อเดียวกัน ดูเหมือนว่าจะไม่แสดงให้เห็นได้ชัดเท่าไหร่นัก แต่ทางบริษัทก็สามารถระเบิดร่องลึกประมาณ ยี่สิบสามจุดสองเจ็ด ไมล์ พร้อมกับหินประมาณ สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ ตัน จากการระเบิดที่ทำให้เกิดกลุ่มของฝุ่นจำนวนมากลอยฟุ้งขึ้นไปในอากาศ แต่โชคดีจังเลยที่ทุกคนนั้นปลอดภัย เหตุการณ์ต่อไปห่างออกไปเพื่อเพลิดเพลินกับการแสดงในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ วิดีโอนี้ได้เผยแพร่อย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดียที่แสดงให้เห็นถึงกำแพงธารน้ำแข็งที่แตกออกและเคลื่อนเข้าสู่ทางหลวงใกล้เคียงกับบริเวณที่วิดีโอดังกล่าวถ่ายเอาไว้โดยเนวีทัมโบรซึ่งทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของอินดี้โดยวิดีโอนั้นได้แสดงให้เห็นว่าธารน้ำแข็งแตกในขณะที่ผู้คนวิ่งหนีกระเจิงไปหาที่ปลอดภัยเพื่อหลบหนีจากทางแพน้ำแข็งแตกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสถานที่ที่เรียกว่าทิมคูนาลา
कर स्टार्ट कर, बस बस पवन पीछे यार, go go back go back.
เหตุการณ์นี้เรามาดูกัน การพิสูจน์นี้จะเห็นว่าโครงสร้างของน้ำแข็งนั้นแตกและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วขนาดไหน เมื่อมีชายคนหนึ่งตะโกนบอกให้คนอื่นออกไปจากที่นี่ การจับภาพเหตุการณ์นี้ด้วยมือถือสมาร์ทโฟน โดยผู้ที่บันทึกภาพไว้ได้ และเขานั้นปลอดภัยดี ได้ระบุในทวิตเตอร์ โดยมีคนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่าผู้คนช่างขาดสามัญสำนึกจริงๆ บางคนต้องตะโกนขอให้คนกลับไปหลายครั้ง ในขณะที่สิ่งนี้มาจากธารน้ำแข็ง มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากธารน้ำแข็งธรรมดา มันไม่ใช่แค่หิมะธรรมดา มันเป็นก้อนหิมะจำนวนมากเลื่อนไหลในช่วงเวลาที่รวดเร็ว คิดว่ามันเป็นแค่หิมะถล่มขนาดเล็ก ซึ่งตามรายงานระบุว่าธารน้ำแข็งมีความสูงถึง สิบ ฟุต ตำแหน่งบนทางหลวงทำให้หลายคนในพื้นที่ไม่สามารถไปยังจุดหมายปลายทางได้ นี่เป็นเพียง ห้า ตัวอย่างตามช่วงเวลาที่คุณแทบจะไม่เชื่อเลย หากไม่มีการบันทึกเอาไว้ด้วยกล้องวิดีโอ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะคะ ว่าคุณดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง และคุณต้องการให้ช่องจัดทำเนื้อหาวิดีโออะไรอีกบ้าง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องรักนี้มีลูกแฝด Trendy Twins ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ Thank you everyone for watching. Please thumb up, like and subscribe our channel. Thank you very much. Bye.